คนข่กับพญายากันไปเติมน้ำมันค่ะเติมไปเต็มทางเวลาขคไปทำงานจะค่อยาได้เนี่ยเด็กแรกเด็กแรกเด็ e แรกเด t a แ a กเด t เ o ็กแกรกเดเ คะวามอยากลำบากในการใส่ล์ใส่ถนนนะคะโอเคโซออมฮะแน่บวีโกสัต ควรเมื่อนี่คอยจังไดก็ได้ดมาบ้านลูกสายพญ่ฝรัลล่งเดี่ยวใหญ่ทุกคนเบิ่งเบิ่งค่ะทุกคน <c oughs> พี่ใหญ่เอาล้อรถสำรองย่ในี่นะคะนี่คือล้อรถสำรองเดะนีท่านี่นี่ยะโมคนบั d r i v i n 80 okay เย็ดแต่เรา because I never driving อ่าผมไม่คิดว่า d r i v i n this must change w t Yeah. I never look here. <laughs> <laughs> and then you never see? <laughs> uh -huh. I don't know <laughs> also. that is It's we'll take this out first. Very small. Yeah. Okay. Look <laughs> เบองเขาะทุกคนดีไซน์ได้เบาขึ้นหน่อยแต่ very small เบองเขาะทุกคนรถค่าที่แลกแหม่คดีแทะขาอีอ่าหล่อรถสำรองน้อยอยู่ข้างอยู่ขางไหนพ่อใหญ่บอกเคยเห็นได้ไง เพิ่งค่ะ,คะทุกคนเมื่อนี้ก่อยกับพญ่ยยน่ะวาจะไปเติมน้ำมันว้เตียมถังจะได้เพอแล้วคอยไปทํางานจะได้บอต้องจอดรถเติมน้ำมันนะคะทุกคนแต่ขี่รถน่ะมาได้ประมาณสามสี่กิโลนี่แหละค่ะยางหัวค่ะทุกคนพใหญ่ก็เลยคอยคอยอขับรถมา หายอดถึงบ้านลูกสายไปในฝัล่งเพื่อที่จะได้อ่าห้ลูกสายไปในฝังาพาไปเอาอยางย่บ้านแล้วก็มอเตียนแล้วเช่นนี้อ่าเราก็เลยมาเห็นยางสำรองยุ่ไตอยู่เบาหลังนี่นะคะเป็นยางสำรองเกิดอ่าฉุกเฉินนะคะทุกคนนั่นแหละก็จะเปลี่ยนอาอยางนี่ใส่แล้วก็ขับกลับบ้านจังคอยไปหายางอยู่บ้านใส่นะคะเพราะว่า ยางอันนี้นะเป็นยางวินเตอร์แดกนะคะก็จะมีดุบเบิร์มีกระดุมแต่ยางตัวนั้นบ่มีกระดุมนะคะนั่นแหละเหมือนถ้าสองพ่อลูกซอยกันกวรที่มากเพราะว่าจะต้องเตรียมอะไร ต้องใส่เวลานาะเพรสมควรได้ค่ะทุกคนประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือสามสิบนาทีนี่แหละคิดว่าแต่ว่ามันหนาวเกินไปค่ะจะไปคอยอยู่ที่อยู่ในบ้านดีวกว่าหนาวทุกคนตอนนี้ก็เปลี่ยนอย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะก็จะเพิ่มล้มนะคะ ดูดคอยเข้าไปอยู่ในบ้านนะคะคอยคอยนาวหลายอันนี้ขึ้นเสียงเพิ่มล้มนะคะทุกคนจะเป็นไงกันบก เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วแฟร์ดิตทุกคน เมืองดูโลคัน,น้บ่เคยเป็นอย่างแจ๊กเชื่อแต่งแต่แต่สื่อมานะคะรวมทั้งเบกับซีฮาปีนะคะรลคัน,น่พึ่งจะมายางหัวกลังทางขัางแรกเนี่ยกับใครทุกคนนั่นแหละแต่ว่ากระวูดีที่นี่ย่างสำรองอืมอย็ดตดูติ๊กทัก Men varför detta små? Okej Ska jag Okej. kommer upp också? Tack snälla! <laughs> Tack hey. för hjälpen! Hej så länge!

ไอรอนสแลกค่ะค่ะทุกคนวันนี้พญาก็จะเปลี่ยนยางรถวินเตอร์นะคะเบิงงเมออนี้ว่าจะไปเติมน้ำมันกับไ้เติมค่ะทุกคนเราขั้นนี้ซื้อมาประมาณ4ีหปีนี่นะคะตว่ากับบเคยได้สมจ้าเถื่อแล้วกับบเคยมีเหตุการณ์แบบนี้นะคะข้างแรกอันนี้เป็นข้างแรกที่ อ,อย่างรถลัวกลางทางนะคะทุกคนแต่ว่ากระโโกดีที่ยุไก้บ้านลูซ้ายพญายฝรั่งนะคะแล้วโอเคไอ้บ้านมาฉันวิเคราะห์จากโตกัอคนทุกคน <laughs> ช่วงนี้ก็จะมีเหตุการณ์ะระทึกนะคะ แตงแต่วันที่ 3, 4, มสี่ห้าหกวันนี้เจ็ดเมือเอ่อหาเมือ่อนะคะก็จะมีเหตุการณ์และทึกแต่ว่าก็สามารถแก้ปัญหาไปได้นะคะนั่นแหละแต่ข่อยก็จะพยายามใจเย็นนะคะที่เอฟซี FC นะวะ่เวาเขียนคอมเมนว่าให้ข่อยซีต่อไปะคะ่ะก็จะพยายามนะคะทุกคนแต่ว่าก็อยากที่จะ ตอบโต้ไปบ้างนะคะเพื่อคนอื่นๆจะได้จะได้คอมเมนต์จะได้คิดก่อนคอมเมนต์นะคะทุกคนนั่นแหละแต่เมื่อนี่ยนะคะหล,อดลด่อรถรถกะหัวกลางทางนะคะทุกคนแต่ว่ากับยุไก่บ้านลูกสายพันย์พลางก็เล็กคอยขับไปแล้วกัพอดีกัมีรถเออ่มีอ่าหล่อรถสำรองอยู่หลังเบาะนะคะก็ได้เปลี่ยนม้ามาหอดบานแล้วพันย์พลังก็จะเปลี่ยนเอารถอล่อ อากดุมนะคะส่แทนนะคะนั่นแหละนะคะก็จะมีเหตุการณ์ตื่นเต้นแบบนี้เกิดขึ้นนะคะรนครั้นี้นะเพิ่งจะมีเหตุการณ์นี่แหละคะ่ะเมื่อก่อนก็บ่เคยเป็นอย่างเลยนะคะทุกคนก็ขับดีมาตลอดเลยนะคะนั่นแหละเดี๋ยวคอยอุ่นเกลือไข่พยายก่อนนะคะ Cancer, yeah nah, i don't see, it. I don't see it. yeah but uh, better thinking not uh, fighting because some people some people when something happens, mm. yeah, they always screaming and fighting they, because they cannot do anything nah. Nah, they must call in to uh, the company to the uh, start mm. get all everything Den här blir nobody men nog mm. det... Nej, nog var det i mörkret. Nog bärgade jag det. Oj, tack, tack, tack. tack, tack. Ta du. <sighs> jag flaggis också här nere. Uh -huh. okay. Så, vi går och sitter. Jag måste fixa bilen först. Ja, sitta först. Það er ekki hans að hægt að hægt það.